สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ น้องๆที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ นะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยหวยรายวันนะคะนะลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะนะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ อันนี้เลขจะเข้าหรือไม่เข้า อันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะนะจะไปเข้าหวยอะไร อันนี้ไม่รู้นะคะนะทีนี้เราก็จะมาลุ้นพร้อมๆกันนะคะว่านะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 10 มิถุนายนนี้เป็นเลขอะไรนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ เลขแค่ 2-3 ตัวมันก็ไม่เยอะนะคะนะเราก็ สลับคู่กันให้ดีนะคะ สับไปสับมานะคะ แค่คู่2คู่นะคะ มันก็ เอาไว้ลุ้นเล่นๆนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่1นี้นะขอโทษค่ะ ประจำวันที่10 มิถุนายนนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ0 9 6นะคะทุกคน096นะคะ096นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยรวยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ